โชว์ตัวกินนมอวดความสวยให้พี่ดูด้วยท่ายากแบบนี้ ท่านี้เต็มสิบเลยขอบอกอย่าลอกเลียนแบบเขาล่ะ เล่นอยู่ดีๆเพลินๆ ได้เวลาหิวซะงั้น ทำไงดีล่ะเนี่ย ป้อนตรงนี้ก็แล้วกันนะแม่ ช่วงท่าเป๊ะมากครับขอบอก ยอมเขาเถอะ เขาได้หมดแหละเสือตัวนี้เนี่ย เรื่องน่ารักขอให้บอก สงสารก็แต่แม่แจ้นั่นแหละครับ คงเมื่อยน่าดูสำหรับท่านี้ของคุณนายขวัญเขา ขอแค่ครั้งเดียวก็พอนะขวัญ ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ระบุให้สถานีไหนก็ได้นะครับ รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิป พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ